สวัสดีครับกลับมาพบกันในเบรกที่2นะครับกับรายการทนายหน้าใสทนายรุ่นใหม่ระวังภัยสังคมนะครับทุกวันจันทร์เวลา 2 โมงเย็นถึง 3 โมงเย็นนะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็คือท่านผู้ชมนะครับที่มีปัญหาข้อกฎหมายโทรมาที่เบอร์อะไรน้องกิฟย้ำ
ค่ะก็ 02 นะคะ 338 3837ถึง9ค่ะ
ครับ นะครับพวกเราก็ยินดีที่จะช่วยตอบปัญหานะครับหรือบางครั้งยังไม่เป็นปัญหาก็สอบถามเข้ามาได้นะ
ได้ค่ะ
โทรเข้ามาปรึกษาเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับหรืออย่างเมื่อกี้ที่เราบอกว่ามีประเด็นทางเรื่องทรงผมนะ
ค่ะ
ครับ
ครับอยากจะแลกเปลี่ยนทัศนะ
ค่ะ
ได้
นะหรืออยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องการจดบุตรบุญธรรมอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก็
อ่า ก็ได้
โทรเข้ามาได้
ค่ะ
ครับ
นะครับนะอาจารย์หมายทีนี้ครับมีสายเข้ามานะครับ ครับ สวัสดีครับคุณอำนวย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ ครับผม
ครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
โอเคครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่ทราบว่าโทรมาจากจังหวัดอะไรคะ
ผมสระบุรีครับ
ค่ะสระบุรีนะคะ
โอเคครับ ครับสอบถามเรื่องอะไรครับเชิญเลยครับ
ครับ อ๋อนี่มันคือเรื่องอะไรฮะ คือมีที่ดิน ระหว่างที่ผมอยู่กับแฟนเก่าอะนะ
อืม
ผมซื้อที่ดิน
ช่วยปิด
ค่ะ
ไว้แปลงหนึ่ง
เสียงโทรทัศน์
รบกวนปิดโทรทัศน์ได้ไหมคะ
4 ไร่ กว่าๆแต่นี้ก็ต่างคนต่างอยู่ ก็ต่างคนต่างอยู่ทีนี้เขาจะขายที่ดินเนี่ยผมมีสิทธิ์อะไรบ้างที่จะไป ได้ไหมฮะ
ครับทีนี้คุณอำนวยนิดนึงนะครับรบกวนปิดทีวีก่อนนะครับเดี๋ยวฟังทางโทรศัพท์นิดนึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเสียงมันจะแทรกนะครับ
อ๋อผมไม่ได้เปิดทีวีนะ
เอาละครับเสียงมันแทรกเข้ามานิดนึงอ่ะงี้คุณอำนวยรบกวนบอกนิดนึงว่าที่ดินที่ซื้อมาเนี่ย
ค่ะ
เป็นที่ดินประเภทไหนครับ
อ๋อเป
โฉน็ด
นที่ที่ทำไร่ทำนาครับ
ไม่ครับเป็นโฉนด
ค่ะเป็นนสสามเป็นโฉนดที่ดิน
อ๋อเป็นโฉนดเลยครับเป็นโฉนดเลย
โอเค
อ๋อ ค่ะ
ครับซื้อร่วมกันใช่ไหมครับ
ถ้าซื้อจากหลังที่ผมแต่งงานแล้วผมก็ซื้อ
ค่ะ
อันนี้คือแปลว่าจดทะเบียนสมรสกัน
จดครับจด
ค่ะ
โอเคครับแล้วตอนนี้หย่ากันแล้วหรือยังหรือว่ายัง
ไม่ได้หย่านะหรือเขาไปฟ้องหย่าผมก็ไม่รู้นะ
อืม
<laughs> โอเค
แต่นี้ตอนนี้คืออย่างนี้คือเขาจะขาย
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่ดินเป็นชื่อใครอะครับ
ตอนนี้ผมมีสิทธิ์อะไรบ้างว่างั้นแหละ
โอเคได้คุณอำนวยต่ออีกนิดนึงในโฉนดเนี่ยเขียนเป็นชื่อใครครับหรือเขียนเป็นชื่อร่วม
ค่ะ
โอ้เป็นชื่อของภรรยาเก่าครับ
โอเค
อ๋อ
ชื่อผมไม่มีชื่อผมไม่มีครับ
จะ โอเคไม่เป็นไรครับอาจารย์ไมค์
คือข้อที่หนึ่งยังจดทะเบียนกันอยู่แสดงว่าเป็นสามีภรรยากันคราวนี้ที่ดินนี้ได้มาตอนไหนครับ
ครับ
ระหว่างกัน
ตอนที่แต่งงานแล้วครับ
ระหว่างที่แต่งงานแล้วแสดงว่าตรงนี้ก็จะเป็นสินสมรสนะครับดังนั้นในกรณีที่เขา
ค่ะ สมรสนะคะ สมรสค่ะ
จะจดทะเบียนขายให้คนอื่นเนี่ยหรือมีการโอนกรรมสิทธิ์ให้คนอื่นเนี่ย ในกรณีนี้เมื่อเป็นสินสมรสเนี่ยจะต้องได้รับความยินยอม จากเราก่อน
ต้อง ได้ความยินยอมจากผมใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าไม่งั้นเขาจะไม่สามารถโอนได้ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าพูดว่า คือมันอย่างนี้คือเข้าไปมัดจำมาแล้วอะแต่ทีนี้ผมไม่รู้เรื่องเขาบอกเข้าไปติดประกาศ30 วันแล้วผมก็ไม่รู้เรื่องไง เรามีช่องทางจะทำตรงไหนได้ไหม
ติดประกาศ30วันนี่คือติดประกาศอันอะไรครับอันนี้
อ่า
ว่าไม่มีคนไปคัดค้านอะไรประเภทนี้มั้งผมก็ไม่เข้าใจ
ปกติจะไม่สามารถทำไอ้ทำนิติกรรมตรงนี้ได้เลยนะครับ
อ่า ทำนิติกรรมตรงนี้ได้ เว้นแต่อย่างเมื่อกี้ที่บอกเลยครับว่าเขาไปฟ้องหย่าคุณแล้วคุณตกลงไม่ได้ไปศาลอะไรแต่ปกติเขาก็ต้องนำไปจนได้อะนะ
ใช่
อืม
นะครับจริงๆผมว่าเมื่อกี้ที่บอก30วันอันนั้นมันเป็นเรื่องของคนอื่นบุคคลภายนอกเข้ามานะที่เข้ามาคัดค้านนะครับไม่น่าจะใช่เรื่องของคุณอำนวยเพราะคุณอำนวยยังมีสิทธิ์เต็มตามกฎหมายทุกประการเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ผมนี่ผมมีสิทธิ์อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
ถูก
ใช่ครับ
ค่ะ
ต้องครับ
ถ้าเกิดเขาจะขายแล้วเนี่ยเขามาจำแล้วเนี่ยถ้าผมจะไปคัดค้านนี้ได้เลยนะครับ
เว้นแต่นะครับเว้นแต่เขา
อ่า
เซ็นปลอมนะครับ
ฮะ
เว้นแต่เขาเซ็นปลอมครับเซ็นเป็นคุณอำนวยเองเซ็นปลอมว่
ค่ะปลอมลายมือชื่ออะค่ะ
อ๋อ
าสามีได้ยินยอมให้ทำการขายได้ครับ
ค่ะ
อ๋อถ้าเขาไปปลอมลายเซ็นอะไรประเภทนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเขามีเช่นเขามีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนเราอย่างเงี้ยแบบนี้เนี่ยมันเรื่องมันจะเดินไปครับอันนี้ให้ไปเช็คที่สำนักงานที่ดินครับ
อ๋อ
ครับ
นะครับ
นะครับ
อ่า
ว่ามันเป็นขั้นตอนอยู่ตรงไหน
ครับ
นะครับ
อืม
แต่ถ้าไปที่ดินแล้วก็ทำเรื่องคัดค้านไว้ได้เจ้าหน้าที่เขาก็จะรู้แล้วว่ามีคนเข้ามาแล้วเขาก็จะหมายเหตุไว้ในตัวโฉนดตรงนั้นว่าโอเคว่าเจ้าของเนี่ยจริงๆตรงนี้มีเจ้าของร่วมกันอยู่ด้วย
ครับ
นะครับ
อ๋อ
นะครับ
แบบที่ผมไปที่กรมที่ดินแล้วไปอายัดอะไรประเภทนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ไปขอเนี่ยไปขออายัดเรื่องตรงนี้ไว้นะครับเพราะว่าตรงนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
มันเป็นสิน
สมรสค่ะ
สมรสนั่นเอง นะครับ
อืม ครับผม
ถ้าเกิดมันดำเนินการไปได้ถึงสิ้นสุดเนี่ยแสดงว่าเขาอาจจะปลอมลายเซ็นเราเท่านั้นแหละครับ
อันนี้รู้ว่าเขามาจำมาแล้วครับรู้
ไม่เป็นไรมัดจำเนี่ยผมยังไม่ไปที่ดินหรอกครับอันนั้นมันมัดจำมัน
มารู้ตอนหลัง
ใช่
เรื่องสัญญากันตรงของเขากันเองครับ
ครับ
ซึ่งในโฉนดเป็นชื่อเขาเองเนี่ยเขาก็มีถ่ายสำเนาให้ดูแล้วถ้าฝั่งนู้นไม่ได้ไปเช็คเขาก็ไม่รู้หรอกว่าอันนี้คุณมีกรรมสิทธิ์ร่วม
อ๋อ
ครับ
อืม
นะครับก็ไม่ได้ดำเนินการอายัดไว้แหละครับแล้วเดี๋ยวพอเวลาเขาจะไปซื้อกันจริงๆเจ้าหน้าที่เขาก็จะแจ้งให้ทางฝั่งผู้ซื้อทราบว่าอันนี้มันไม่โอนกันไม่ได้
อ๋อ ครับผมครับ
นะครับ
ครับก็แนะนำไปแจ้งว่าเป็นสินสมรสนะครับเท่านั้นแหละครับ
นะ ครับ
ครับผม
ครับ
โอเคครับขอบคุณนะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากเลย
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมาก
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับผมครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
นะครับมีสายต่อมานะครับคุณบุษบาครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าคุณบุษบาโทรมาจากจังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพค่ะ
ค่ะกรุงเทพมหานครนะคะค่ะสำหรับวันนี้อยากปรึกษาเรื่องอะไรคะ
สายหลุดไป
ค่ะ สายหลุดนะคะค่ะ
นะครับจริงๆเมื่อกี้คร่าวๆนะครับก็บอกคุณบุษบาจะปรึกษาในเรื่องของในส่วนของสัญญาเช่า
อ่า
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเป็นเรื่องของการเช่าอะไรนะครับแต่หลัก
ครับ
ค่ะ
เกณฑ์ก็คือง่ายๆว่าถ้าเป็นในส่วนของการเช่าสังหาริมทรัพย์นะครับ
อสังหา
สังหาเนี่ยถ้าเป็นพวกรถยนต์พวกอะไร
อ๋อรถยนต์
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยก็ไม่ต้องทำแบบไม่ต้องมีอะไรกันแค่
ครับ ครับ
ค่ะ
มีสัญญาอะไรกันเนี่ยมันทำฟ้องร้องกันได้หมดแต่ถ้าในกรณีถ้าของคุณบุษบาเนี่ยถ้าจะเข้ามาปรึกษานะถ้าติดต่อกลับมาได้นะ
ค่ะ
เข้าใจว่าน่าจะเป็นพวกการเช่าบ้านเช่าอะไรพวกนี้
ชาวบ้าน
ว่าอสังหาริมทรัพย์นะคะ
นะครับ
ใช่
ถ้าเป็นพวกอสังหาเนี่ยตามกฎหมายเขาก็บอกไว้ว่า
ต้องทำเป็นหนังสือนะคะ
นะครับ ถ้าไม่เกิน3ปีก็แค่ทำเป็นหนังสือแต่ถ้าเกินกว่า3ปีก็ต้องทำเป็นหนังสือและ
ใช่ค่ะ จดทะเบียนค่ะ
จดทะเบียน นะครับเดี๋ยวติดต่อเข้ามาใหม่นะครับ
ค่ะ
นะเอาน้องกิฟย้ำเบอร์ท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งเผื่อใครอยากจะโทรเข้ามาปรึกษานะครับ
ค่ะ เบอร์นะคะ 02 338 3837-9 ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะท่านผู้ชมที่มีปัญหาข้อกฎหมายนะครับหรืออยากจะพูดคุยอยากจะสอบถามกับเรานะครับก็โทรเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ
หรือเข้ามาทาง Facebook ก็ได้นะครับ ใน search คำว่าทนายหน้าใสนะครับก็เดี๋ยวจะเจอ Facebook ของพวกเรานะครับก็มีการเข้ามาสอบถาม กลับเข้ามาแล้วคุณบุษบา
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับคุณบุษบาต้องการสอบถามว่าไงครับ
ขอถามเรื่องเอกสารสัญญาเช่า
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราทำสัญญาฉบับแรก
ครับ
ยึดเป็นฉบับถาวรได้หรือไม่
ค่ะต้องทราบว่าระยะเวลากี่ปีคะ
เช่าอะไรด้วยครับนิดนึง
อ๋อเช่าที่นาเนี่ยค่ะ
ครับ
อ๋อเช่าอสังหาริมทรัพย์นะคะ
ครับ
ค่ะ ยังไง
ครับ
มันตอนนี้คือสัญญามีหลายฉบับอะครับหรือว่ามีฉบับเดียว
ฉบับเดียวนะคะแต่คือเราไม่อยากจะต่อสัญญาทุกปีทุกปี
แล้วคราวนี้สัญญาเช่านี้เช่ากี่ปีครับ
กี่ปีครับ
เออก็ไม่ระบุนะ ก็ระบุว่าปีต่อปีแค่เนี้ยคนเดียว
อ๋อก็แสดงว่าสัญญาเช่า1ปี
ใช่ค่ะ
ครับ
ถูกไหมครับ แสดงว่าถ้าเป็นสัญญาเช่า1ปีเนี่ยตามกฎหมายคือว่าถ้าเกิดเช่าไม่เกิน3ปีเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็ขอเพียงแค่มีหลักฐานเป็นหนังสือก็คือหลักฐานสัญญาเช่าเนี่ยก็สามารถที่จะฟ้องร้องบังคับกันได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะคือตอนเนี้ยผู้เช่ากับผู้ให้เช่าเนี่ยยังไม่ได้เลิกสัญญา
ครับ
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 แต่เราไม่อยากจะทำสัญญาฉบับใหม่ไปเรื่อยๆเราก็อยากจะ
ครับ
ค่ะ
ยึดติดกับฉบับแรกได้หรือไม่แค่นั้น
อย่างนี้ครับก็คือพอเวลาใกล้จบสัญญาฉบับเดิมเนี่ยคือจริงๆถ้าเราไม่ทำเนี่ยนะครับมันก็จะถือว่าเป็นการเช่าแบบไม่มีระยะเวลา
อ่ะใช่ค่ะ
ซึ่งต่อมาเนี่ยพอเวลามาเช่ากันแล้วเนี่ย คนที่จะเสียเปรียบเลยก็คือในส่วนของตัวผู้เช่า
ค่ะ
นะครับซึ่งเขาก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเลยปกติเนี่ยถ้าทำง่ายๆเลยก็คืออาจจะเป็นทำสัญญาเช่าฉบับแรกนะครับเสร็จแล้วก็มี
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
option เขียนว่ามีสิทธิ์ที่จะให้เช่ากันต่อ นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือแค่ทำบันทึกเพิ่มเติมในแต่ละปีมาเป็นบันทึกต่อท้ายแนบท้ายสัญญาเดิมว่า
ใช่ค่ะ อ๋อ
ให้สัญญาเดิมเนี่ยมีอายุยืดต่อไปอีกก็คือเซ็นกันอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าให้ดีเนี่ยจริงๆคือทำครั้งละ3ปีก็ได้ไม่ต้องทำถ้าไม่อยากทำกันบ่อยๆนะครับ
อ๋อ เลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกินกว่า3ปีแล้วอยากให้เช่าได้นานเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือทำนะครับเกิน3ปีเนี่ยคือทำเป็นหนังสือแล้วก็ไปจดทะเบียนเนี่ยอันนี้ได้ถึง30ปีเลยทีเดียว
โอ้โห
ครับ
ค่ะ
เหรอคะ
นะครับเพราะฉะนั้น
โอ้
คือเอาวิธีที่มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับพอเวลามีอะไรเนี่ยมันฟ้องกันเนี่ยมันชัดเจน
ค่ะ
นะครับ
แต่ผมแนะนำเพิ่มนิดนึงครับ
ได้ครับ
ถ้าเกิดว่าจะเอาให้มันดีและขึ้นชั้นศาลไม่มีปัญหา
ค่ะ
ครับ
สมมติเราทำ1ปี
ค่ะ
เมื่อครบ1ปีจะต่อกันใหม่ทำสัญญาใหม่เนี่ยดีกว่า
อันนี้ดีกว่า
นะเพราะว่าถ้าเกิดว่า
อ๋อ
สมมุติเราไปแนบท้ายหรือเราไปขีดแก้อย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ
ค่ะ
แล้วเซ็นทั้งสองฝ่ายก็จริงครับแต่ถ้าเกิดมีปัญหากันเนี่ยทนายความฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยอาจจะนำสืบว่าสัญญาเช่าเนี่ย
ครับ อืม
มันไม่ได้จดทะเบียนนะครับ
อ๋อ
ทำให้เราอาจจะแพ้ทางคดีได้คือมันจะมีการบิดเบือนความเป็นจริงได้ครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
แยกฉบับดีกว่า
คือแนบท้ายเนี่ยมันได้อย่างมากก็ไม่เกิน3 ปีแหละไม่งั้นพอเกินกว่า3
ใช่ใช่
ปีขึ้นมาบางทีมันก็ลำบากแล้ว
ค่ะ
กลายเป็นช่องที่ทางทนายความฝ่ายตรงข้ามต่อสู้ได้
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เหรอคะ
งั้นถ้าเกิดสามารถทำใหม่ได้เซ็นกันใหม่ได้ทุกปีเนี่ยผมว่ามันจะ
ดีกว่า
ดี กว่า
รอบคอบป่าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่รอบคอบกว่าถูกต้องครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
โอ้งั้นเข้าใจแล้วค่ะนึกว่า
ครับ
อ่าฮะ
ไม่จำเป็นจะต้องทำเรื่อยๆนึกว่า
อ่า ครับ
ทำแค่ฉบับต้นฉบับเดียวแล้วจบ
ครับถ้าทำฉบับเดียวแล้วจบเนี่ยก็อย่างที่บอกครับไปจดทะเบียนไว้ที่ที่ดินด้วยอันเนี้ยจบแน่นอนครับ
อ๋อ เหรอคะ
ไปจดไว้เลยครับเช่น10
ค่ะ
ปีอย่างเงี้ยแล้วก็จดทะเบียนไว้ที่ที่ดินเลยอันเนี้ยไม่ต้องทำกันใหม่เลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือจะเขียนว่าให้มันมีการปรับขึ้นอะไรทุกกี่ปีอะไรเงี้ยก็คือเขียนได้เลยก็คือ
อ๋อ
ไม่ต้องกังวลตรงนั้นหรอกครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในส่วนที่อาจารย์มายบอกมันก็คือเป็นเรื่องของฎีกาที่มันมีการฟ้องร้องกันนะอันนั้นคือทำ 3 ปีต่อกัน
ใช่ คือ ในมุมของกฎหมายเนี่ยทำได้
อ่า ครับ
นะทำได้หลายรูปแบบเลยเหมือนที่อาจารย์พีทบอกว่าแต่พอถึงเวลามีปัญหาในชั้นศาลเนี่ยทนายความฝั่งตรงข้ามก็สู้ไง
ใช่ นำสืบ อ่า
สู้ว่าแบบนี้เนี่ยเป็นการขัดต่อกฎหมายเนื่องจากว่า
อ่านะครับ
ตามเจตนาของคู่สัญญาเนี่ยจะต้องการทำมากกว่า3ปีแต่ไม่จดทะเบียน
อืม
ทำให้สัญญาบังคับได้3ปีหลังจากนั้นสัญญาใช้ไม่ได้ไป
อืมนะครับอ่ะมีสายต่อมานะครับสวัสดีครับคุณวรสาครับ
นะ มันก็มีการสู้กันตรงนั้น
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณวรสาโทรมาจากจังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพค่ะ
รบกวนปิดทีวีนิดนึงนะครับ
ปิดหมดแล้วค่ะ
ปิดแล้วนะครับโอเค
ค่ะ
กรุงเทพค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
เช่าซื้อมอเตอร์ไซค์อะค่ะ
ค่ะ
เราเอามอเตอร์ไซค์ไป turn
ครับเอามอเตอร์ไซค์ไป turn แล้วยังไงครับ
ค่ะ เขาให้ในราคา16,000 บาท
ให้ราคามัน 16,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าต้องออกรถใหม่กับเขา
ต้องออกรถใหม่กับเขาคือเอาเราเนี่ยไปเช่าซื้อกับเขา
ใช่ค่ะ
16,000 บาท
เราเอารถเก่าของเรา
เอารถเก่าคือเรามีรถเก่ามีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งของเราอยู่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราเอาไป turn
อ่ะค่ะ ใช่
ครับแล้วเขาให้มา
ให้เขาให้ในราคา16,000
16,000ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาบังคับให้เราซื้อรถเขา
บังคับให้ซื้อรถเขาครับ
เพราะว่าถ้าไม่ซื้อเนี่ยก็จะให้แค่12,000
อ๋อคือง่ายๆถ้าเอารถเก่าเราไป turn เนี่ยแล้วซื้อรถที่เขาเลยเขาให้ราคารถเราเนี่ย 16,000
ค่ะ
แต่ถ้าไม่เอารถที่เขาคือต้องการเอาเงินแล้วเราไปซื้อที่อื่นเขาจะให้แค่
ค่ะ
12,000
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วยังไงต่อครับ
ราคารถก็คือ56,000 บาท ราคารถใหม่
อ่าฮะราคารถใหม่คือ 56,000 บาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ เขาให้เงินเรามาคืนเรา6,000 บาท
ให้เงินคืน 6,000